เพจดังงัดภาพใหม่กว่า ตบหน้าแฟนคลับพรรคแดง ขว้างงูไม่พ้นคอ ทักษิณก็รู้จักเบนสมิธ จากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ หลังปรากฏภาพนายเบนสมิธ ถ่ายร่วมเฟรมกับบุคคลระดับสูงในแวดวงการเมืองไทย ได้แก่ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี นายเอก นิตินิติทัณฑ์ประภาศ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ อดีตผู้บัญชาการทหารบก นายอุปกิต ปาจรียางกู อดีตสว และพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ อดีตจเรตำรวจแห่งชาติ ล่าสุด เพจ Facebook Thailand Fact Today ได้โพสต์ภาพที่มีนายทักษิณชินวัตรนั่งสนทนากับนายเบนสมิธ พร้อมข้อความระบุว่า ระวังมันจะย้อนเข้าตัว กองเชียร์พรรคหนึ่งได้ทีด่านายก พยายามจับเชื่อมโยงกับเบนสมิธจากภาพถ่ายแสนโบราณ อายุร่วม สิบ ปี ในยุคที่โลกยังไม่รู้จักสแกมเมอร์ด้วยซ้ำ และวันนั้นเบนสมิธก็เป็นคนหนึ่งซึ่งแทบไม่มีใครรู้จักเช่นกันโดยหลงลืมไปว่ารัฐบาลนายกคนนี้แหละที่ไล่ยึดทรัพย์เครือข่ายเบนสมิธแถมปฏิเสธให้สัญชาติไทย กลับกันในขณะที่แฟนคลับพรรคนั้นเอาภาพเก่ามาผูกโยง เขารู้ไหมว่ามันมีภาพใหม่กว่านั้นมาก เป็นภาพของผู้มากบารมีของพรรคเพื่อไทยอยู่กับเบนสมิธและภาพนี้มีอายุไม่เกินหนึ่งปี ภาพนี้เกิดขึ้นในวันที่โลกรู้แล้วว่าเบนสมิธเป็นใครทำธุรกิจอะไร แต่ผู้มากบารมีทางการเมืองคนนั้นก็ยังไปนั่งร่วมโต๊ะเจรจาจนปรากฏภาพออกมา แฟนคลับพรรคนั้นจะว่าอย่างไรบ้างนะ